จะโชว์สองงานเพลงเนี่ยบ่าวถิน
อ๋อพี่บอกไม่กลัวอะไรเด้อนี่ก็
วันนี้จะโชว์กี่งานเพลง เออนะ
เดี๋ยว
นี่พี่บ่าวถินพี่บ่าวถิน
ครับ
ตอนนี้ไปหาดีทางแสวงบุญและทำบุญทำทาน
เดี๋ยว เดี๋ยวชวนคุณตั้มไปด้วยเลยนะ
เหรอมีไปที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวออกพรรษาก่อนออกพรรษาหลวงตาเริ่มเดินที่หาดใหญ่
อ๋อ อ๋อไปหาดใหญ่เลยเหรอ
ครับไปหาดใหญ่เดินนี่เที่ยวนี้รอบประเทศเลย
โอ้ยหาด เหรอ
ครับรอบจริงจากหาดใหญ่ขึ้นมาไปโน่นแหละแม่ฮ่องสอน
โอ้หาดใหญ่หน้าไปหน้าไป
ครับไปเลย
เดี๋ยวเบอร์พี่ถิ่นไว้ให้ผมนะ
ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะว่าถ้าเดินทัวร์อย่างเงี้ยผมโอเคอยู่เลย
ไป ออกพรรษา
เหรอ ฝากช่องพี่บ่าวถิ่นไว้ด้วยนะ
ครับครับ
ตอนนี้เดินตามหลวงตาแล้วสวัสดีทุกท่านสวัสดี
ครับขอบคุณสวัสดีทุกท่านด้วยครับ นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ไปเด้อ
นะตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านโจทย์ผมเนี่ยดูนี่หน้าบ้านโจทย์ผมเนี่ยนะแล้วแต่ไม่ใช่โจทย์นะพูดเล่นพูดเล่นแหม อยู่บ้านนาแต่คงไปไหนแล้วล่ะนะหรือแต่แกน่ารักอยู่ช่วงนี้นะ แกก็จัดเต็มระบบไป สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะ วันนี้เตรียมแล้วล่ะ โอ้พี่ตั้มมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ขาตั้งกล้องมันหักแล้วเนี่ยดูดิข้างขาเนี่ย โดนโยนโดนเหวี่ยงไปไง แต่ไม่รู้ใครเหยียบใครย่ำมันก็ไม่รู้ สวัสดีครับ ไม่รู้จะขอทานออนไลน์จากใครได้บ้างบริจาคหน่อย <laughs> บริจาคแบบบริจาค เปิดบริจาคขาตั้งกล้องหน่อย เอาดูกล้วยสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่ตั้มนะตอนนี้ก็ มาประถอนไงก็ง่วนอยู่กับการทำงานอยู่เนี่ยนะสาวแจ๊ดนี่นั่งอยู่นู่นนู่น สาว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 เลย
นั่งเฮ็ดปุยลุยอยู่นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ดูเลย
เห็นบ่
แต่จะเห็นอยู่แล้วเดี๋ยว สวัสดีเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมต้องใช้ อีกช่องหนึ่งนะไลฟ์สดเพราะว่ามีเสียงเพลงด้วยพี่ตั้มต้องหัดร้องเพลง มดสวัสดีครับ พี่สุรัตน์สวัสดีครับเตรียมไม้เกาหลังมาด้วย คือผมติดไม้เกาหลังจริงๆนี่เรื่องจริงนะ ทีนี้ว่า
สตาร์ทมือ
เราใส่ไว้เล่นๆลูกเล่นกับลูกกันนี่นั่งอยู่นั่นแหละนะ
สตาร์ทมือดาว 2,000 บาท
ไม้เกาหลัง
160 ใหม่ล่าสุด ดาวเริ่มต้น เพียง
ต้องฝึกวิชากับสัตว์รู้สัตว์เห็นนะพี่ตั้ม
4,800 บาท ล่าสุดดาว 2,000 บาทแบรนด์ฟิมาโน
เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปดีกับ
แบบสุดๆกันไปเลย
สัตว์รู้สัตว์เห็นนะจะไปถามว่า เลียยังไงให้ติดอะไรประมาณเนี้ยนะพี่ตั้มสวัสดีสวัสดีครับพี่รักชาติพี่หญิงหนึ่งสวัสดีทุกท่าน อโรชาตอนนี้ก็มา หิวตีน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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  เดี๋ยวมานั่งอยู่บ้านป้าถอนเดี๋ยวสักพักหนึ่งตอนนี้ร้านค้าร้านขายเนี่ยเขา เรียกอะไรเขาตั้งร้านแล้วนะระวังนะ ไม่ว่านั่งตรงไหนนะใช่ใช่ใช่พื้นที่นี่น่ากลัว นะน่ากลัวเดี๋ยวผมต้องขอโทรไปอารักขานะพี่โจ้มาไหมพี่โจ้น่าจะมาหมดแหละ มาหมดแหละมาหมดแหละนะทีมงานลูกนกฮูก สวัสดีครับเด็กวัด KT1 สวัสดีครับนะ ฝนจะตกไม่น่าตกหรอกแดดอากาศดีนะฮะ อากาศดีนะดีจ้าใครเนี่ย คุณเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่สวัสดีนะ พอดีว่าเขามีทำเนี่ยผมคัน ติดไม้ข้าวหลังจริงเรื่องจริงนะติดไม้ข้าวหลัง แต่ไม้ข้าวหลังนี่ทำคนนี่หลอนได้เหมือนกันนะ ซื้อไม้ข้าวหลังติดไว้ พี่ตั้มพี่นีกลับหรือยังไม่รู้ไม่รู้ มีมวยไหมวันนี้ลูกพี่ มันชิ่งตลอดแหละชิ่งตลอดแหละมาดิ พี่นีคือเราไม่ได้ติดต่อกับแกนะไม่ได้ติดต่อกับแกมีแกทักมาว่า ช่องบินอะไรประมาณเนี้ยนะตั้งแต่มายังไม่ได้ทักไม่ได้ติดต่อเลย นะไม่ได้ติดต่ออะนะฮะเพราะว่ามันมีประเด็น ที่ว่าไอ้ป่วยเขาผมไม่ได้สะทกสะท้านหรอกหาว่าไป บีอะไรไปเกาะอะไรอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันไปเกาะเขามาก่อนเราก็เลยขี้เกียจ พี่ดีว่าจะมากกอกมาป่ะคะ ป้าถอนเห็นป้าถอนบอกว่าเขามาอยู่นะ มาแต่ไม่ได้เจอกัน แต่ไม่ได้เจอกันมาเขาว่ามาอยู่แต่ไม่ได้เจอกันหรอกนะ แล้วแต่ไปนา แล้วแต่ไปนาแล้วแต่ไปนา โอ้ ช่องสำรองชื่ออะไรช่องสำรองเดี๋ยวดู สัญญาณมันไม่มีอ่ะ สัญญาณมันไม่มี สัญญาณอันนี้ไม่ค่อยมี มาดูดิ ใช้ อ๋ออันนี้ผมเคยเชื่อมของป้าถอนแล้วนะ น้าตั้มช่วยด้วย เจอแล้ว
หมดแล้วตักเสร็จแล้ว
ผมปักลิงก์ไปแล้วนะช่องนาตั้มช่วยด้วย อ๋อพี่บันนี่เขาขอบคุณมากนะผมปักลิงก์ไปแล้ว นะฮะ นี่ไงพี่บันนี่เขาก็ โอ้นี่ไงพี่บันนี่เขาปักไปแล้วนี่ไง นะฮะ กด ที่ปักลิงก์ไว้นะฮะไปกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีนะ FC รอบห้องพี่ทามสวัสดีนะฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแหละนะ พักใหญ่เพราะว่าช่วง 11 โมงเขาจะมีเวทีมีร้องเพลงกันนะครับมี ใส่เสื้อลายเสือ ข่มหมูเหรอ <laughs> แดกหัวแม่งเลย นะ ตอนนี้ก็ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับท่าน ส่งคนมาดูแลผมหน่อยนะครับท่าน <laughs> ส่งคนมาดูแล10 คนก็ว่า พี่ตั้มขอเสียงเมื่อคืนหน่อย คนอยู่เยอะคนอยู่เยอะจารุณี อายเขา เวลาพูดนะถ้าอยู่คนเดียวผมพูดได้ สวัสดีครับบูมนะแต่งหน้ายัง <laughs> บูมน้อย ไวๆบูมบอกว่าจะมาถึงพี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มมาถึงก่อนแล้วนะ บูมบอกแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงเนี่ยหิวแล้วเร็วๆ <coughs> โอ้ย แล้วแต่ไม่อยู่ด้วย เฮ้ย เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เพราะตอนนี้เมื่อกี้ร้านค้าก็กำลังตั้งอยู่ร้าน ค้าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ร้านค้าเยอะอยู่พอสมควร จะร้องเพลงอะไรดีว่า บอสบูมน้อยบอสบูมน้อย น้องบูมขอเพลงร้องไห้อ่ะพ่อมึงเลย <laughs> อะไรเนี่ยน้องบูมขอเพลงร้องได้ ให้นะแต่อะไรอะนะ จดหมายลาจิ๋มหญิงดาวบอกนะเดี๋ยวดูก่อนจะร้องเพลงอะไรดี อยากกินตีนว่ะ <laughs> เหรอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยช่องตั้มผู้ก่อการดี คนไม่ค่อยจะ
สวัสดีค่ะคุณตั้ม
อ๋อสวัสดีครับ
อยากได้เต่าหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ไม่อยากได้เต่าหน่อย
อ๋อพี่หยาดเพชรเหรออ๋อ สวัสดี จ้าจ้าจ้า
แป๊บนึงก่อนเนาะ
จ้าจ้าจ้า30ยังแจ๋วเหรอโอ้โหไม่ได้มันต้อง เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อน50เท่าไหร่วะ50 58มั้งเมียไอ้สัตว์รู้เสถียรเนี่ย58ยังสวยด้วยวะ อามดเด่นสวัสดีสวัสดี โอ้ใคร ไปกดติดตามที่ปักลิงก์ไว้นะเพราะผมจะไลฟ์สดทางช่องนั้นนะฮะ ผมจะไลฟ์สดทางช่องและตั้มช่วยด้วยเพราะว่า คือประมาณว่าถ้า ช่องเนี้ยมันมีจะมีลิขสิทธิ์ ของช่องนั้นน่ะมันสร้างรายได้ได้แล้ว นะคนจะ ครบหมื่นแล้ว นะฮะ ประมาณนี้ ไอ้เทพอะไรอ่ะ มันบอก มาเดฟมี กระบอก มันได้มีกระบอกคืออะไรไม่เข้าใจ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อืม ไม่ถ่ายนะไม่ถ่ายเอากล้องออกไม่ถ่าย <laughs> ไม่ถ่ายไปจากไหนทำไมไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะคุณตั้ม
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่หยาดเพชรพี่หยาดเพชร
สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีทุกคนค่ะแจ๊คสวัสดีค่ะแนะนำตัวค่ะอยากไปเต่างอยนะคะ ไม่แหวน ว่าอยู่เห็นนะนี่แจ๊คเราเคยเจอกันไหม
วันนี้เอากี่
ถอนนี่หน้าตาเป็นไงไม่คุ้น
กระบอกอ๋อ
ถอน ไม่อยากให้ซอยบอกคะ
วันนี้ผมพกมา 3 เล่มนะ ลองดูลองดู
อยากให้ซอยบอกคะ
มันด่าพี่
ไม่เขาบอกโอ้
ไอ้เทพนะปล่อยให้มันคือไม่ให้ราคาเข้าใจ นะ
เพราะว่าเรื่องหนัก
ผมไม่ให้ราคาไอ้พวกเขาเรียกอะไร ขอทานออนไลน์หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไอ้ที่ว่าปักเลขบัญชีไว้ขอสนับสนุนนู่นนี่นั่นคือไม่ให้ราคานะ คืออย่าไปสนใจอย่ามาสนใจผมไม่ให้ราคาแบบนี้คุณถ้ามันด่าอะไรมาเนี่ยบอกมันว่า ไปเก็บบ้านเก็บช่องซะนะ คือคนเราอ่ะ จะบ้านดีมีจนไม่เท่าไหร่มันต้องเก็บให้สะอาดดูนี่นั่นไอ้นี่วันๆไม่ทำอะไรไง นะดูดอย่างเดียวบอกมันดูดอย่างเดียวปล่อยมันเลอะเทอะ งานมันก็โดนไล่ออกมันไม่มีใครคบมันไม่เห็นมันนั่งอยู่ ปล่อยมันปล่อยมันนะ
ซาเล้งเดี๋ยวนี่เด้
สามเล่มนี่เทียนใช่ไหมแม่สมุด <laughs> ผมพกมาสามเล่มสมุด เอามาจด <laughs> เอามาจดแชร์
สามเล่มบอกคุณตั้ม
<laughs> ผมพกมาสามเล่ม
สบายใจวันนี้คุณตั้มมี
ผมพกมา
สามเล่ม
ใช่ผมพกมาสามเล่มนะ หลังรถนี่มีสองกระบอก
กระบอกไม้ไผ่บอกกระบอก
ข้าวหลาม
ขอกิน
กัญชาปลดล็อกแล้วต้องเอามาแล้วนะ
สบายใจแล้วทีนี้เราถึงตอนนี้อยู่บ้านตั้มก่อน
อย่าไปทำมันเลยใช่พี่ทำไปทำอะไรดูสภาพแล้ว โอ้สภาพแบบนั้นเนี่ยสั่งขี้มูกก็ล้มแล้วปล่อยมันสั่งขี้มูกก็ล้ม
มาเลยตอนนี้ใคร
คือเขาทำมาหากินเขาทำมาหากินแบบสุจริตเขาทำไม่เป็นไง เขาก็ต้องแบบปักเลขบัญชีขอนั่นคนนี้แล้วถ้าเป็นด่าคนนู้นคนนี้ก็แหมก็เราก็รู้อยู่อะนะ ยูทูบเบอร์สะพานลอยเนี่ยไอ้นั่นน่ะ
อยากรู้แล้ว
นะเจ๊หยาดอ๋อเจ๊หยาดมาเจ๊หยาดมาแล้ว
ว่าใครมา
เจ๊หยาดเพชรกกอก ใช่ไหม
แต่ไม่ตามงอยจ้า
อ๋อหยาดเพชรเต่างอย
นักร้องไร้สาย
อ๋อ
สวัสดีจ้าแม่กองไปไหนมาคะ
นักร้องไร้สังกัดเหรอ
นักร้องไร้สายไง
อ๋อ ร้องเพลงวันนี้มาร้องเพลงอะไร
นักร้องบ้านสี่กอที่โดนรังแก
เอาเหรออ๋อ
นักร้องบ้านนอกกินราคากินข้าวสาวมากแม่ไป
เขาโดนรังแกมาก็เลยสมสารมา
สมสาร
ทรมาน
มาสมสารทรมาน
พี่ตั้มวันนี้ อะไรนะ
ไปใส่มากค่ะแม่ไปวันมาบอก
เฮิงงานกัน
อ๋อบอกค่ะเมื่อเราบอก
ว่าอะไร
ไปซองวะ
เขาบอกวันนี้โชว์เสียงสักท่อนหนึ่งนะ
ไปซองวะ
เดี๋ยวไล่เสลดก่อนนะ
ค่ะ
เฮ้ยไปไหนนี่เป็นไงเป็นไง อ่ะนะ
เจอยายกอง
ก็เดี๋ยว 10G ก็มาเพราะ 10G นี่ พาขนคนมา18 คน 10G ขนพวกขนมา18 คน นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวจะข้ามฝั่งลาวเลย <laughs> เอาคนไปส่ง เอาแรงงานไปส่ง10G ว่าไป รอบูมเมื่อไหร่จะมานะหิว
รอดารานำ
รอดารานำ
อะไรนะนักร้องหมาตาย
นักร้องเสียงก็ดู
นักร้องฆ่าหมาตายมาแล้ว
นักร้องเสียงหดหู่
เสียงหด
หน้ายังกับปลาบู่ชนเขื่อนเพื่อนเพื่อนเรียกไอ้ไฟ ต่อมาเปล่าต่อไม่สบายครับต่อไม่สบาย แฟลตเรือนจำกลางชลบุรีอะไรนะ
ป้าถอนกำลังแกมากที่อยาก
สวัสดีครับพี่ตั้มสู้ๆเป็นกำลังใจอ๋อขอบคุณมากครับ
แล้วก็น้องแจ๊ค
นะคุณอะไร เนี่ยอ่านไม่ออกนะ
วันนี้ก็ได้เจอน้อง
ไม่ใช่อ่านไม่ออกหรอกตัวหนังสือสีขาวมองไม่ชัด
เจ๊กอการลำวงด้านซ้ายค่ะสวัสดีค่ะมาหยาด
แสงมันเข้านะ
ถ้าหยาดสวยขนาดนี้จองหน้าลำโพงเลยเด้อ
สวัสดีครับคุณมานุพงศ์
อุ้ยมีแต่คน
ที่มาถอนกำลังทำกับข้าวอยู่ ป้าถอนกำลังทำกับข้าวอยู่
รถคันไหนผ่านหน้ากล้องอยากก็ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ
นะ
พูดแล้ว
อุ้ยหันไปไม่ได้นะเดี๋ยวไปติดรูปเลิฟเขาเดี๋ยวเขาว่านะ
ไอ้อยากชี้ไปทางรถหยาดอะใครผ่าน
อ๋อ อ๋อ
นะถ้าใครผ่านรถหยาดต้องขออนุญาตหยาดก่อนนะเออใช่ไหมคะเนาะเอออยากตั้งใจที่สุด
ฮิฮิ
รถไหนมาผ่านหน้ากล้องพวกเราต้องขออนุญาตเนาะคุณตั้มเนาะ
ไล่อ้อยคอยรักดูมิเตอร์อ๋อเป็นมาได้ดิ
เออ
ต้องโอนแล้วนะแหมขอเพลงไล่อ้อยคอยรักเงา ลืม
ตอนนี้นั่งดูหน้าตาหยาดก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าคุณต้องเดี๋ยวไปถ่ายติดนู่นนี่เนาะพี่เกียรติไปตั้ง1
ดู เออ นะ
ล้านบาทไปถ่ายข้ามออกมันแรงเนาะ
ไล่อ้อยคอยรักได้อยู่ พี่ลำร้องเรียกน้องบัวลอยนั่นแหละแด โอนก่อนเลยโอนก่อนเลยนะอุตส่าห์มาขอทานตั้งไกล
เต้นเดือด ค่ะโอเคขอบคุณ
อยากให้พี่ตั้มเจอกันมันระเบิดไอ้นี่ต้องไอ้นี่แล้วนะเพลง
จะเราไม่อยาก
หนุ่มกินเหล้าสาวกินเกลือแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะ ประมาณนี้นะ
มา
เดี๋ยวจะร้องกับป้าถอนหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
รถผู้ใดผ่านหน้าบ้านก็ขออนุญาตกล้องหยาดก่อนเด้อเนาะเออแม่นว่าเออไป
นะ หนูนาพี่ถามมาสวัสดีนะ
แม่สวัสดีค่ะป้าตอน มีอย่างให้ซอยบอกเลยค่ะเด้อเดี๋ยวอยากนั่งเป็นรปภ
เต็มใจพี่ตามขอบคุณมากขอบคุณมาก
หน้าบ้านก่อนเนาะ ถ้ามีอะไรก็ผ่านด่านหยาดไปก่อนเนาะเออเดี๋ยวหยาดสแกนให้นะคะ สแกน เอาวัดพระผู้บามาใส่ แล้วมันจะตักขึ้นมา
โอ้ เท่นะพระใส่ทับผ้าใบด้วย
เนาะวัยรุ่นมากเลยพระ
พระวัดไหน
พระ
เป็นพระปะคะ พระคือวัยรุ่นเนี่ยใส่เกือบผ้าใบนะ
วัดรุ่นวัดไหน
ไม่รู้
หรือว่าคนทานมากแบบว่ามีแต่นักเลงเพิ่นก็เลยต้องใส่เกิบคาแลนนะ ไม่ได้คุณตั้มผ่านแถวนี้ต้องใส่เกิบไว้เออไม่งั้นเดี๋ยวแล่นไม่ทันนะเออ
จัดไป ชอบไปตลาดแห่งการได้รับ
แมนบอ ผู้บ่า
จะร้องได้ไม่ได้เสียงแหบนะเมื่อคืนเล่นมากไปหน่อย ระวังหลัง <laughs> หลังมีแต่ปะถอนเนี่ยระวังเลยไปนะ อยากให้พี่หลวงมา แกก็มาหรือเปล่านะก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
วันนี้มีใครมาบ้างเพื่อนๆรอรุ้นนะคะเออรอรุ้นหน้าค่ะ
ง่วงนอนแล้ว
กลับก่อน
กลับบ้านแล้วบอก
กลับแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่บอก
แต่งตัวหมอลำก่อน
อะไรนี่ยังไม่สวยพออีกนะคะอ๋อมีชุดเช้า
อ๋อหมอลำซิ่ง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
สายชุดบ่ายชุดเย็นเหรอไม่ได้ลำ หาเด้อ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 
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะผมขอเป็นโฆษกรัฐบาลก็แล้วกันเนาะ เช้านี้น้ำมันก็ขึ้นอีกแล้วเรื่องลงนั้นไม่ต้องพูดถึงแต่ถ้าขึ้นในบ้านขึ้นวบวบ พี่อะไรนะพี่หลวง
คุณเซริสลาสวัสดีค่ะคุณกัน
เอ้ย พี่หลวงลงใต้อ๋อพี่หลวงไปใต้เจ้าแมวเหมียว นะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะ
ยกขึ้น
ไอ้ใหญ่คนนั้นไง ไม่เอาไม่พูด
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดเจ๊หยาดยังค่อยไม่ค่อยรู้จักกันทุกช่องเลยเนาะเจ๊หยาดเป็นน้องใหม่
เดี๋ยวเข้ากล้องผม เมียไอ้นั่นมันเมียไอ้ช่องอะไรน่ะสัตว์แสนรู้อ่ะ <laughs>
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใครมาพี่ตั้มไอ้นั่นไงเมียไอ้นั่นมัน ว่าไปเดี๋ยวสักพักอะไรบูมาเดี๋ยวผมก็ขึ้นช่องอีกช่องหนึ่งเพราะว่าช่องนี้มันไอ้นี่ไม่ได้ อ๋อสวัสดีครับเพียง
คุณน้องบอกสวัสดีค่ะคุณอยากเดินทางปลอดภัยถึงแล้วค่ะตอนนี้อยากถึงกกอกแล้วนะคะ
ครับ ถอนงานทำกับข้าวอยู่
ค่ะถึงแล้วค่ะก็อยู่หน้าบ้านป้าถอนนะคะก็นั่งเป็นยามรปภหญิงสวยก่อน
รักจริงรักจังพี่ตั้มเจ๊หยาดจุ๊บๆขอบคุณมากนะ
รปภหญิงสวยมากไม่สวยมากแก่มากไม่แก่มากไม่มาก
เติมเพลง 500โอ้โห500ยังการโอ้500ยังไม่พอค่า ไอ้นี่เลยผมดูถูก <laughs> ไอ้ไง
เทพตัวอยาก สวัสดีคุณสมพงษ์ขอบคุณค่ะพี่ลมเย็นค่ะผมชม
สมัยก่อนนี่ ใครให้50 บาทดีใจแทบตาย เดี๋ยวนี้เล่นตัวเดี๋ยว 10G มายังพี่ตั้ม 10G มาแล้ว
เสียงเหมือนรถขาย
เดี๋ยวกำลังมา
เสียงเหมือนรถขายไข่ผ่านมานะได้ยินเสียงแว่วๆมารถแลกไข่หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาแลกไข่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเรานั่งสถานการณ์ตรงนี้แล้วตรงนี้ ในขณะที่มีรถมิตซูที่ ขายหัวหอมกำลังผ่านมานะคุณผู้ชมครับ
มาจากกวักมือเรียกกันเลยนะครับต้องการพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ หอมแดงหัวใหญ่ๆ
มาแล้ว เมียสัตว์รู้มาแล้วมันด่ากูแน่ วันเนี้ย
อยากไม่เคยเจอตัวจริง
เหรอ
อยากเฝ้าไปฟังอยู่อยากกำลังคิดใครว่าช่องไหนว่าอยากใหม่เนาะเดี๋ยวจะไปแอบดองเดี๋ยวค่อยบอกหลังใหม่เนาะเดี๋ยวจะได้ไปแอบส่องดูว่าใครวะ
อ๋อ
น้องใหม่ไงเพิ่งจะได้ยินข่าว
ด่วนๆมีรถขายของเข้ามานะใช่ตรงนี้เราต้องเฝ้าอยู่ผมต้องเฝ้าระวังบ้านนาแต่ถ่ายได้นะ
ตั้งแต่ถ่ายได้เนาะขออนุญาตแล้วเนาะ
ถ่ายได้นาแต่ไม่ว่าหรอก
อ๋อไม่ว่าเนาะกันเองถ่ายได้
นาแต่ผมถ่ายนะบ้านนาแต่ไม่ต้องมาตบผมนะ
นาแต่ประหยัดขออนุญาตเด้ออย่าได้จะหยาดเด้อ
<laughs> ได้ดีเดี๋ยวโดน ช่องมัน
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อภายในเพราะว่าบ้านงาม
มานำทางหน่อย เอาซ้อมก่อนดีกว่าเอาขอเพลงชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินทนใดมีหมานำมาเอามาเลยโอนเลย เอาแค่นี้พอ <laughs> ป้าถอนหัวเราะป้าถอนหัวเราะ เอาแค่นี้พอ ชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินเก่าตามตามมาเดินชีวิตของฉันจะเปิดต้องออกลีลาด้วยนะออกลีลาขออีก200
เมื่อกี้มันหมุนหมุน
ฉันเดินตามหมา นำทาง
ฟังเพลงนะคุณตั้มร้องเพลงให้ฟังแล้วเดี๋ยวอยากไปทักทายป้าถอนแป๊บนึงนะคะ
ฮะ
FC
ป้าถอนกำลังทำกับข้าวอยู่
แอบฟังคุณตั้มร้องเพลงไปก่อนนะคะ FC
พี่ตั้มนั่งดีๆดีเปล่า ไม่ได้เอเจขอโทษที
แล้วอยากได้
นี่ต้องนั่งงุ้มอะไรเงี้ย
ดูรถอยาก ไปผ่านรถอยากก็ช่วยไม่ได้
ต้องเอามือแบบนี้นะต้องนั่งบนดมมือเปล่า
อยากไม่อนุญาตนะ คือหอมอย่างนี้
นะฮะ
หอมคือกับปุ่นเนาะ
ตอนนี้นาแตกำลังย้ายแล้วนะนาแตกำลังย้ายแล้วนะฮะ
โอ้ย
นาแตกำลังเตรียมเอ้ยทำอะไรเนี่ยไอ้เติ้นกั้นทำไมเนี่ยนาแต
คือหอมเนี่ย บอกแกงแบบ
แล้วแต่บอกเดี๋ยวกูฟ้องแม่งเลยมึงพันธมิตรเหรอเอ้ยแล้วแต่พวกกัน ประมาณนี้นะ ร้องเพลงด้วย ร้องเพราะด้วยหมานำทาง ต้องโอนแล้ว
เฮ้ย เจ้าเอง
10G กำลังเดินทางมาครับ 10G กำลังเดินทางมา
จำจากใจบอก
นั่ง ใส่แหวนเยอะๆนะวันนี้ <laughs> ไม่ใช่บ้านแต่เป็นบ้านราชาระวังโดนฟ้องนะเอาเหรอ
ใส่เวทีใส่
โอเคหันมาขอโทษ ลืมไปขอโทษ เดี๋ยวเกมไม่ใช่เห็นรูปน้าแต่ไง เดี๋ยวมาฟ้องร้องที่เราหันผิดไงกดผิด ขอเพลงร้องไห้หาพ่อมึงเหรอ ร้องไห้หาพ่อมึงร้องไม่เป็นนะไอ้เท่งอ่ะ หรือเธอตะโกนเรียกพ่อ
นี่บ่มีอย่าง
เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
อ๋อไปโรงเรียน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เดี๋ยว ก็ต้องเจอเนาะ
ผมเจอแล้วผมเจอหมากภูแล้วผมจะไปฝากมัน เอวลั่นปัดหนึ่งเพลงหน้าเวที1,000อ้าวพี่วันเดียวพูดแล้วพูดเลยนะ
FC ไปอยากจะพาเข้าซอยแล้วไปดูสิไปไม่ใช่ยาผิด
พี่วันเดียวพูดเองนะเอวลั่นปัด1,000นะเดี๋ยว
ลั่นปัก
เอาดู จะหยาดเต้นไป
เอวลั่นปักลั่นปัก เออขออนุญาตนะเดี๋ยวไปตรวจในซอยก่อนนะ
โอเค
ไหมเนาะ เราสวยในซอย
ได้ เดี๋ยวหยาดเขาเหมือนพี่นกอ่ะพี่นกไอ้เนี่ยนก ตลกอ่ะ <laughs> เอวลั่นปัดต่อไม่มาต่อไม่มาสวัสดีครับเสียงพี่ตั้ม แพ้เจ๊หยาดแพ้แน่เลยเจ๊หยาดมากบเสียงหมดอ่ะนะ เจอตั้งแต่ไปเถียงนา นกใช่นกวนิดานะ หาเหลือเกินกูจะบ้าตาย พี่ตั้มเจ๊หยาดปิดเสียงเหรอเดินไปแล้ว ตั้มนั่งบ้านป้าถอนใช่นั่งบ้านป้าถอนอยู่บ้านป้าถอน หาข้าวกินก่อน หอมแดงกระเทียมก็มา ห <laughs> อมแดงกระเทียมก็มา เนี่ยไม่มี ถ้ามานะจะหามากเลยแต่ใครอยู่ใกล้ๆมานะมา ประมาณนี้เจ๊หยาดต้องไป อย่าปาดนะแอตตั้มคนรักมีคนเกลียดมีอ๋อขอบคุณมากพี่บุญตาเรา แหมเราไม่ได้มาคิดร้ายกับใครนะเจเปิ้ลมาไหม เจเปิ้ลไม่น่าพลาดเราก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้นะ กินขนมจีนครับพี่ตั้มขอบคุณมากครับ ใช่ใช่น่าสนุกน่าสนุกผมบอกได้เลยนะพี่ลิซ่าสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วย นะคุณเพียงเค ได้ น่าจะสนุก กลุ่มนี้เขามีฮาอยู่แล้ว ใครอยู่กับผมนี่มันสายฮาอยู่แล้วนะเพราะไม่รู้จะซีเรียสเครียดทำไมวันๆต้องมานั่งตอกปูนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เลอะเทอะไร้สาระนั่งเก๊กนั่งแอคไม่มีอะนะช่องผมขี้เกียจ คุยข่มชาวบ้านเขาก็ไม่มีนะ ลุงมาไหม พี่น้องประชาชนนะแล้วลุงมาไหม จะบ้าทำบ้าเลย กินข้าวหรือยังยัง นะ พกมาสองกระบอกไม่ต้องห่วงผมสองกระบอกอย่าบอกใครนะเอามาสองกระบอกข้างหลังข้างหลัง ประมาณนั้นแหละกัญชามันปลดล็อกแล้วไง <laughs> ตลกเว้ย รอบูมไม่มาอ๋อลุงชัชชาติมาไหม ลุงชัชชาติลุงป้ามึงไอ้เดิบ ลุงชัชชาติเขาจะมาทำไมนี่ไม่กทมนี่มันตจว เขาไม่ได้นั่งรถบขส.มาขามสวัสดี ได้ยังไงคิดได้ยังไง พี่ตั้มขอ F ทีวีข้างหลังบ้านหน่อยเอาดีเอาดีของป้าถอนเขาเนี่ย ไม่ใช่ของผม มีป้าถอนเขา เอา เนโกะสวัสดี เนโกะมาเฝ้าช่องนี้ก่อนเลยแสดงว่า 10G จะมาถึงแล้วเนี่ย รู้เลยรู้เลย เมื่อเช้านั่งเครื่องมาน้องยังกลัวมาไม่ทันเอาเหรอ โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย หาค่าพุ่งเลย พระบิดา พี่ตั้มมาดูหมอลำแมนตีมาดูหมอลำฮวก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 ตึงตะตึงดึงดึงฮวกฮวก มาดูมาดู อ๋อไม่รู้ครับยาเนโกะยา เนโกะยา พี่ต่ายนะแต่ไม่อยู่เหรอครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ยายสบายดีไหม นะ หันไปทางโน้นหันไปโน้นเดี๋ยวเขา แล้วแต่ก็ไปเถียงนานะฮะสสมาไหมสสเขาไม่ยุ่งแล้วเรื่องนี้เพราะว่าสสเนี่ยเขาประมาณว่า อะไรอ่ะ คือชิ่งไปแล้วไงสสเนี่ยชิ่งไปแล้วนะ คือสสเนี่ยหมอปลามาไหม <laughs> เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูถามทั้งวัน พี่หมอปลานู่นไปไล่ผีอยู่นู่น อีพ่อซ้อมเซิร์งก่อน หยาดเพชรเชิญยิ้มหยาดเพชรเชิญยิ้มเข้าไปแล้วนะ ยายสมควรจะมาดูด้วยไหมคะ ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้แหละนะเขาข้างบ้านเขาคงมาดูหรอมั้ง <coughs> นะ คือเจ๊ตายเราก็ทักเขาแหละนะ ระวังด้วยคิดท่าเต้นอย่างพี่ตั้มท่าดีๆ เอาละเสียงดนตรีมาแล้วเอวลั่นปัดมาเนี่ย มีคนไอ้นี่แล้วนะจุกกูมาไหม จุกกูนั่งสารแหนอยู่หน้าช่องมันไม่มานะเพราะว่าตอนนี้เขาห่วงแม่อยู่ เนี่ย <laughs> ยายจำลองแกอยากมาดู ก็ดูก็ให้เขามาดูแล้วไม่มีอะไร ยายจำลองจะมาดูนะไปบอกเขาเลยบอกว่ามาดูไม่มีอะไรหรอก นะ มาแล้วมาแล้ว จวดจวด พี่ตั้มขึ้นร้องเพลงด้วยนะ เอ้ย ต้องพวงมาลัยมันต้องเข้าแล้วอ่ะพวงมาลัยมาก็ตามนั้นแหละ <laughs> หมดแล้วกู ดนตรีเข้าเรียบร้อยแล้ว นะ สวัสดีไปกดนั้นเลยไปกดนั้นช่องนั้นเลย ได้ข่าวว่าไอ้พลต่อยเหรอ คนไร้เงาต่อต้านอารมณ์ ได้ข่าวว่าโดนไอ้พลต่อยเหรอ มึงไปฟังข่าวคนพ่อคนแม่มาที่ไหนไอ้ควาย <laughs> แม่งไปเล่นที่อื่น มึงก็ไปดูคลิปเอาไปดูคลิปดูข่าวเอา นะ ใคร นะยายจำลองชอบเต้นด้วยนะยิ่ง ไปกดติดตามช่องสำรองเดี๋ยวผมขึ้นช่องสำรอง นะ โอเคนะเดี๋ยวขึ้นช่องสำรองนะขึ้นช่องสำรองนะเพราะว่านี่ดนตรีมันเข้านะฮะเดี๋ยวช่องติดเหลืองเดี๋ยวมันจะบินจะปลิวแต่ช่องนั้นไม่เป็นไร กดติดตามช่องสำรองนะ โอเคนะ พวกมึงในสมองคิดแค่เรื่องทำบาป โถยควายคนพ่อคนแม่ไม่สั่งสอนเอาสักหน่อยก่อนลง